สวัสดีครับป๋องแป้งสมุนไพรครับวันนี้มาค่ำหน่อยนะครับผมเพิ่งขับรถมาถึงนะครับวันนี้จะพามารู้จักกับราชาสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือข้าวเย็นเหนือครับตามมาเลยครับว่าเขาจะอยู่แบบไหนครับ นี่นะครับเดินเข้ามาในเดินเข้ามาจากถนนใหญ่มาไม่ถึงยี่สิบเมตรนะครับเป็นป่า เป็นป่าชุมชนของ หมู่บ้านหนึ่งในจังหวัดนครพนมรักษาไว้ได้ดีมากเลยครับ เป็นป่าใหญ่มากเลยท่านผู้ชมนี่ครับ เขาห้ามขุดห้ามตัดไม้ทำลายป่านะครับผมได้แค่ถ่ายอย่างเดียวผมไม่ได้ขุดให้ดูนะครับ นี่ครับ เถาของเขาเป็นไม้เถานะครับ เขาเป็นไม้เถา นะครับซึ่งมีก้านเหมือนกับ กำลังควยถึกนะครับแต่เขาใบเขาจะก้านของเขาจะไม่มีหนามนะครับ ของเขาจะไม่มีหนาม นี่ครับนี่ยอดเขามาดูยอดเขา นี่ครับใบเขาจะเป็นแบบนี้ครับ เหมือนกำลังควยถึกเลยครับใบเขาจะเป็นใบเดี่ยวนะครับ เถาก็จะมีขามีมือจับนะครับเนี่ยเนี่ยครับของเขาเถาครับ เถาของเขานะครับ เนี่ยเถาเขาเถาเล็กๆอย่างเงี้ย ครับ
มีหมากมันพร้อมเด้อ หมากก็อยู่ข้างใน
ครับ มาดูกันครับเขามีลูกด้วย ตามมาเลยครับผม เป็นหวัดนิดนึงนะครับวันนี้ผมเป็นหวัดนิดนึง เข้ามาในป่าเล็กนิดหน่อยนะครับ ไหนครับ พี่ติ๊กมากับพี่ติ๊กนะครับวันนี้มาช่องอีสานมาดามติ๊กครับ นี่ครับไหนครับพี่ติ๊ก
นี่จะพ้นให้เขาจ้ะ
อ๋อโอ้เหมือนกำลังควยถึกเลยครับผมเหมือนเลยครับเหมือนทุกอย่างเลยโอ้โหเก็บไว้เก็บได้ไหมเนี่ยพี่ติ๊ก
ได้จ้ะ
อ๋อครับ
เก็บของเขาอะไรกัน
นี่ครับผมนี่ครับเถาของเขา ลูกของเขานะครับเนี่ย โอ้ยโอ้ยมันมืดนะนี่นี่ครับลูกของเขา นี่ครับกำลังควยถึกนะครับออกลูกพอดีสุกพอดีครับเดี๋ยวผมจะเก็บเมล็ดมันไปนะครับ ใครสนใจทักมาได้นะครับผม ถ้าสนใจเมล็ดของ ข้าวเย็นเหนือนะครับนี่ครับ นี่ครับผมลองซื้อผมเก็บไปนะครับเถาใหญ่อยู่นะครับนี่เถาใหญ่ครับแต่ขุดไม่ได้ครับพี่ติ๊กมีหัวให้ผมดูไหม นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูหัวเขานะหัวเงาใต้ดินเขาจะมาทำสมุนไพรซึ่ง สรรพคุณเขามีเยอะแยะมากเลยครับผม สรรพคุณเขาแก้น้ำต้มนะครับนำไปต้มนะครับตากแดดแล้วก็ต้มหรือว่าไม่ต้องตากก็ได้นะครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็ต้มนะครับผม เขาสรรพคุณนะครับสรรพคุณนะครับแก้น้ำเหลืองเสียนะครับ แก้เอ็นพิการ แก้กามโรคนะครับ ข้าวเย็นเหนือเป็นสรรพคุณมีมากมายมากครับช่วยยับยั้งแบคทีเรียบิด ช่วย สมานแผลเร็วมากเลยนะครับผมมิดบาดแผลแล้วต้มแก้อักเสบก็ได้ครับเขาสมานแผลแล้วลดการอักเสบนะครับ ช่วยให้แผลหายแห้งเร็วยิ่งขึ้นนะครับผม แก้ผดผื่นคันตามร่างกายนะครับผม แล้วก็ช่วยขับพิษในกระดูกด้วยนะครับ แก้ปัสสาวะพิการ ในในการศึกษามาเราพบว่าสารวิจัยของเขาคือข้าวเย็นเหนือกับข้าวเย็นใต้นะครับ เรา มันเป็นช่วยกันยับยั้ง มะเร็งด้วยนะครับ เซลล์มะเร็งลายนะครับ ผมช่วยยับยั้งเลยนะครับเขาวิจัยออกมาแล้วจริงๆตอนนี้กำลังโด่งดังมากเลยเนี่ยครับผมนี่คือข้าวเย็นเหนือนะครับ ผมไม่สามารถขุดได้นะครับ เพราะจะต้องสั่งเขานะครับ มาที่นี่ก็คือต้องสั่งเพราะผมขุดไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเป็นป่าสงวนนะครับ ให้แค่คนในชุมชนเขาขุดได้อย่างเดียว เพราะว่าเราถ้าจะมาเราต้องสั่งเขานะครับนี่ครับ หัวเขา ใช่ครับ เขารักษาธรรมชาติไว้ดีจริงๆ เราก็ต้องให้เขานะครับ มันเป็นกับน้ำน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเหมือนเหมือนเขารักษาไว้เขาก็ต้องได้ประโยชน์จากป่าที่เขารักษานะครับ เราต้องสั่งกับเขาอย่างเดียวดูสิเขารักษาไว้ดีมากเนี่ย เถาของเขาเย็นเหนือเขาอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงต้นไม้นี่แต่พี่ติ๊กเก่งนะครับ หาเจอผมหาไม่เจอ นะครับ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เนี่ยครับข้าวเย็นเหนือนะครับ หัวแค่นี้เดี๋ยวผมจะเก็บลูกมันไปนะครับ สนใจไงทักมานะครับผมขอบคุณครับ